อดีตคู่รักเลิกกันแล้ว แต่ยังอยู่บ้านหลังเดียวกัน ทำหน้าที่พ่อแม่ของลูก ยังคงเป็นปัญหาของครอบครัวหนิงปณิตากับอดีตสามีจินจรินทร์ ยังคงคาราคาซังในหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะเรื่องทางคดีความทางกฎหมายต่างๆ ล่าสุดได้เจอหนิงปณิตาก็ไม่พลาดถามถึงความคืบหน้า ซึ่งได้คำตอบว่า ตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรกลับมาจากทางไหนทั้งสิ้น ส่วนตัวยังทำทุกอย่างตามที่ตั้งใจไว้เช่นเดิม ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อย ก็เซ็งบ้าง เบื่อบ้าง แต่เราก็ไม่เอามันมาเป็นอารมณ์ เพราะพอเห็นลูกก็ทำให้เรามีแรงฮึดที่จะสู้กับทุกเรื่อง พร้อมขอบคุณน้องนิรินทร์ที่คอยเป็นกำลังใจสำคัญ เห็นแม่เศร้าก็จะกอดปลอบและบอกให้สู้ๆ เรื่องของครอบครัวตอนนี้ เรายังอยู่บ้านหลังเดียวกัน ยังเจอกันอยู่ พ่อและลูกยังมีปฏิสัมพันธ์กันปกติ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ